สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าสวนเก็บผลผลิตเนาะกะเนาะจะโดนมาโดนแทะอีกแล้ว ปกติเราจะใช้นั่นคุมกระแป๋งคุม แล้วจะพาดูก่อนก่อนที่จะตัดเนาะไปดูบรอกโคลีนี่เป็นหัวหมดแล้วนะ ไอ้พวกนี้ตอนแรกเราก็ว่า เอ๊ะไม่เห็นสักที ไม่เห็นสักที ไม่เห็นโผล่สักที เขาเป็นหัวหมดเลยนะ เขาลงหัวหมดแล้วเนี่ย พวกกระหล่ำนี่ ไอ้กระหล่ำดอกนี่ เนี่ย ข้างในเขาเป็นเป็นหมดแล้ว แต่ว่าเขาไม่โผล่เฉยๆ เขาไม่เขายังไม่โผล่เฉยๆนะ เป็นหมดแล้วเนี่ย อย่างนั้นนะ เป็นหัวเขา แต่พวกนี้เขาจะโผล่หมดแล้ว ไอ้บรอกโคลี่อ่ะ แต่พวกนี้พวกกระหล่ำดอกนะเขาจะเป็นหัวหมดเลยเห็นไหมโตแล้วเห็นไหม แต่เขาไม่ตไม่ไม่โผล่มาข้างนอกเฉยๆ พวกบรอกโคลี่เขาจะโผล่ออกเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะโผล่ออก แต่ว่า กระหล่ำดอกเขาไม่โผล่ไงเขาอยู่ข้างในอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่ว่าก็โดนตัวทากมาซุ่มอยู่ข้างในเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเขาโผล่ออกทุกอันแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะคุมอยู่ข้างในอ่ะ ปกคุมอยู่ข้างในอย่างนั้น เนี่ย ไอเรามาเปิดออกเราถึงรู้ว่า เออเขาอยู่อย่างงี้นี่หว่า เพราะว่าเราไม่ค่อยไม่ ไม่เคยปลูกไงกระหล่ำกระหล่ำดอกนี่เพิ่งจะปลูกครั้งแรกไง อย่างเงี้ย เห็นไหมเขาเป็นหัวหมดแล้วนะ เนี่ยต้นเล็กๆต้นเล็กๆนี่จะตายไม่ตายแหละเขาก็เป็นหัวเห็นไหมอย่างนั้น วันนี้เราจะมาเก็บบรอกโคลีต้นนี้ เนี่ย หัวเขาพอที่จะเก็บแล้ว แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมเนี่ย เราจะเก็บ เพราะว่าถึงเวลาเก็บเขาแล้ว ก็จะมาเอาออก ก็พาเลาะดูก่อน โอเค ไปเก็บกันเลย ไอ้ผักกาด ตัวนี้ก็จะเก็บออกเหมือนกันวันนี้ ไปเก็บเลยนะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเอาออกเหมือนกัน ถ้าเราออกนะ เดี๋ยวเขาก็แตกแขนงขึ้นใหม่ อย่างเงี้ย เก็บ เพราะว่าเขาพอที่จะเก็บแล้วแหละ เก็บยังไงเนี่ย บรอกโคลีมันจะขึ้นยาวไง แต่ตัวนี้มัน มันติดไอ้นั่นเลยอ่ะ มันต้องใช้มีดมั้ง อย่างนี้เนี่ย ดูที่ตัวทากอยู่ข้างในนู่นนะ อยู่ข้างในเลยอ่ะ ดูดิ น่ะ เห็นไหมน่ะ ตัวทากนะ ดูดิ เขาอยู่ข้างในเลย หัวแรกนะ เดี๋ยวเอาตัวทากออกก่อน ต้องเอาไปแช่น้ำอ่ะ ไม่แช่ไม่ได้ ดูตัวทากดูดิ ดูเขาเข้ามาอยู่ข้างในนะ เห็นไหม อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่ามันทากมันเยอะ เยอะมาก ตัวทากอะเยอะมากเนี่ย เห็นไหม ไอ้เราก็ไม่ค่อยจะกล้ากินไง เราต้องไปแช่น้ำไว้ก่อนเนี่ย เห็นไหม เขาอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไอ้นั่นมาโรย เกลือ ต้องฆ่าเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็ไปหา ไอ้ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวเขาไปหาตัวอื่นต่อ เนี่ย เดี๋ยวเราโรยเกลือก่อน เมื่อวานลงไปหาพี่คนไทย บ้านแกก็เยอะเยอะแกว่า แกน่ะ จัดการเหมือนกัน เนี่ย บ้านแกก็เยอะเหมือนกัน ดอกมงดอกไม้นี่ อือหือ กินเรียบ ดอกไอ้ ดอกไม้อะเนี่ย เกลือโรยอย่างเงี้ย แฟนเขาบอกให้เอาเกลือโรยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ตาย ตัวทาก เกลือโรย ไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยวให้เขาแตกแขนงขึ้นใหม่ เนี่ย โอเค ไปเก็บตรงนู้นต่อ นี่หันมาฝั่งนี้เนาะ เก็บตัวนี้ เนี่ย ต้องใช้กรรไกร กรรไกรตัด ให้เขาแตกขึ้นใหม่นะ นี่เลยนะคะ ตัดไปเลยเนี่ย อือหือ สวยมาก หัวสวย หัวสวยเลย อย่างนี้ ได้เก็บกินแล้ว บรอกโคลี นี่เลยนะคะ เนี่ย งามๆเลย แล้ว แล้ว แล้วพวกนี้เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่นะ เนี่ย พวกนี้ อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่ แตกแขนงขึ้น ตัวนี้ก็คือ เรียบร้อย ได้เก็บกินแล้ว อย่างที่สอง หัวนี้ด้วยนะ หัวนี้ด้วย เก็บไปกิน นี่แหละ ภูมิใจตรงได้เก็บนี่แหละ เพราะว่าเรา เรา เราปลูกผักกินเองเนาะ นี่เลยนะ อ่อนๆ นี่เลย อ่อนๆเลยเนี่ย ดูดิ สวยงาม ตรงภูมิใจตรงได้เก็บกินนี่แหละ นี่เลยสวยๆ กำลังอ่อนๆ อย่างนี้เลยนะคะ ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะค่ะ นั่นน่ะ เป็นทุกหัวเลยเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ เป็น ตลอดแนวเลยดูดิ เนี่ย อย่างเงี้ย ใช่หมดเลย จะได้กินอีกหลายรอบอยู่ อย่างเงี้ย เห็นไหม จะได้กินอีกหลายรอบอยู่ นี่เลยนะคะ ทีนี้ก็มาเก็บหอมหน่อย ถอนต้นหอม หอมหัวใหญ่ นี่เห็นไหม ขนาดเราว่าเราเก็บออกเนาะ เก็บดอกเขาออก เขายังขึ้น ไปเลย แล้วมันก็จะทำให้แบบ ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่โตว่างั้นเถอะ หัว หัวจะไม่ค่อยโต เนี่ย ถ้าเขาเป็นดอกนะ ขนาดเราว่าเราเก็บออก หัวเขายังไม่ค่อยสวยเลย ยังไม่โต เราก็ จะ ถอนออก สัก สองสามหัวเนี่ย ตรงที่เขาเป็นดอกแล้วมันจะทำให้หัวเขาเล็ก หัวเขาไม่สวย เนี่ย อย่างนี้เลย นี่คือ หอมหัวใหญ่นะ แต่เขายังไม่ใหญ่ เพราะว่าเราเขาเป็นดอกก่อน เนี่ย เป็นดอกแล้วมันก็หัวไม่สวย ขนาดเราว่าเราเก็บนะ ขนาดเราว่าเราหัก ดอกเขาออกแล้วเขายังไม่สวยเลย เห็นไหม หัวเขายังไม่โตเลย เพราะว่า จะไปที่ดอกเขาหมดเนี่ย ดอกเขายังไปต่ออยู่ เนี่ย ดอกเขายังไปต่ออยู่อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้หัวเขาเล็ก หัวเขาก็เลยไม่ค่อยที่จะสวยเท่าไหร่เงี้ย เป็นหอมหัวใหญ่ พันหวาน เนี่ย เราจะเอาแค่นี้แหละวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวไปเอากระเทียมต่อ เอาวางไว้นี่ก่อนนะ ถอนกระเทียมมั่ง เมื่อคืนฝนตกเลยไม่ได้รดน้ำเนาะ กระเทียมก็เริ่มที่จะ เห็นไหม เขาเป็นเกลียว อย่างนั้นนะ กระเทียมเขาเริ่มที่จะเป็นเกลียว เขาเป็นเกลียว กระเทียมอ่ะ เขาออกดอกเป็นเกลียว อย่างนั้นเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมก็จะเป็นเกลียวอย่างนี้ แต่เขายังไม่โตนะเนี่ย ดอกเขายังไม่โต เก็บออกได้เลยนะ ตอนนี้พูดถึง แต่ว่าเราจะให้เขาเป็นเกลียวอีกนิดหนึ่ง เนี่ย เก็บออก ทีนี้ก็จะมาถอนหน่อยหนึ่ง ถอนสักต้นสองต้น ไม่รู้จะถอนได้เปล่า รู้สึกแน่นจังเลย เพราะว่ามัน ปีนี้เราเอาลงลึกไง ดูดิ เราลงลึกปีนี้ เพราะว่ามัน เราปลูกตั้งแต่เดือนตุลาเนาะ ได้ไหม ปึ๊บได้ไหม จะถอนไปกินเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ไม่ค่อยขึ้นเลย โอ้ย แข็งมาก ดิน ดินมัน มันมีไอ้นี่ไง มันมี พวกนั่นอ่ะ มันก็เลย แห้งหน่อย แล้วกระเทียมก็อยู่ลึก หัวอยู่ลึก อืม โอเค เนี่ยหัวเขา เนี่ยเริ่มที่จะ อีกหน่อยก็ได้ถอนแล้วเนี่ย น่าจะไปปลายเดือนหน้าก็คงจะถอนได้ละเนี่ย เท่านี้ก็เป็นกีบแล้วแหละ พูดถึง แต่ว่าเขาอยากให้โตวันนี้ก็ ต้องเอาดอกเขาออก แล้วก็ ปล่อยเขาไว้อีกสักพักหนึ่ง ก็โตแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสักหัวก่อนนะ นี่นะคะ โอเคนะคะ วันนี้พาเลาะสวนเก็บผักเหมือนเดิม คลิปนี้แม่ทิพย์ก็จะไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย